มาดูเรื่องของร่างกฎหมายปิโตรเลียม 2 ฉบับนะคะที่เพิ่งจะผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีไปนะคะทางกระทรวงพลังงานก็คาดว่าจากนี้ไปก็จะสามารถเปิดสำรวจปิโตรเลียมรอบที่ 21 เร็วที่สุดในเดือนกรกฎาคมปีหน้าค่ะ ร่างพระราชบัญญัติปิโตรเลียมและร่างพระราชบัญญัติภาษีเงินได้ปิโตรเลียมที่ผ่านครม.นะคะเป็นการเพิ่มเติมเนื้อหาทางเลือกให้รัฐบาลสามารถนำระบบสัญญาแบ่งปันผลผลิตหรือ PSC และระบบสัญญาจ้างสำรวจและผลิตหรือ SC เข้ามาใช้นะคะนอกเหนือจากระบบสัมปทานจากนี้ไปร่างกฎหมาย2ฉบับจะถูกเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อพิจารณาต่อไปก็คาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ3เดือนค่ะ นายวีรศักดิ์พึ่งรัศมีอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเปิดเผยว่าทางกรมนั้นจะต้องทำกฎหมายลูกและกฎกระทรวงอย่างน้อย6ฉบับควบคู่กันไปคาดว่าสามารถเปิดประมูลสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบที่ 21 ได้เร็วที่สุดภายในเดือนกรกฎาคม 2560 สำหรับแปลงปิโตรเลียม 29 แปลงนะคะโดยคณะกรรมการปิโตรเลียมจะเป็นผู้เลือกว่าแปลงสัมปทานใดจะใช้ระบบใดนั่นก็คือ2แนวทางได้แก่ระบบสัมปทานและ PSC ค่ะส่วนระบบ SC หรือจ้างผลิตนั้นอาจจะไม่เหมาะกับแหล่งปิโตรเลียมในประเทศไทยตามที่นายกรัฐมนตรีเคยกล่าวเอาไว้ขณะเดียวกันไม่ต้องมีการตั้งองค์กรใหม่แต่ทางกรมจะปรับโครงสร้างภายในเพื่อมาบริหารจัดการระบบใหม่ที่จะนำมาใช้ค่ะ